ค่ะพวกเรากลุ่มบีโกมอยวันนี้จะมานำเสนอสามก๊กตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉ ดิฉันนางสาวนิชากรฝอยทองค่ะ
ดิฉันนางสาวศศิกานต์ นวลศรีค่ะ
บทนำสามก๊กเป็นเรื่องแปลจากพงศาวดารจีน โดยแปลจากจดหมายเหตุเรื่องสามก๊ก ต้นซิ่วเป็นผู้บันทึกในสมัยราชวงศ์จิ๋น ต่อมาในสมัยหมิงหล่อกวานจง ได้นำมาแต่งให้สนุกสนาน เรียกว่าสามก๊กจี่ ซกเอี้ยนหวี หมายความว่าจดหมายเหตุสามก๊กสำหรับสามัญชน เริ่มเหตุการณ์ตั้งแต่สมัยพระเจ้าเลน เลนเต๋จนถึงสมัยพระเจ้าจิ๋น บุเต้สุมาเอียน โดยแผ่นดินจีนแยกออกเป็นสามก๊กได้แก่ วุยก๊กของโจโฉ จ๊กก๊กของเล่าปี่ หงอก๊กของซุนกวน พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช มีพระราชดำรัสให้แปลพงศาวดารจีนเป็นภาษาไทยเป็นภาษาไทยสองเรื่องคือ ไซ่ฮั่นและสามก๊ก พศสองพันสามร้อยสี่สิบห้า พิมพ์ออกจำหน่ายครั้งแรกปี พศสองพันสี่ร้อยแปด สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ที่มา หนังสือสามก๊กแต่งขึ้นในสมัยราชวงศ์ไต้เหมิ่ง พ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ถึง พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก โดยชาวจีนชื่อหล่อกวนตงแต่งขึ้นโดยมีจุดประสงค์เพื่อให้เป็นนิยาย เนื้อหาส่วนเนื้อหาบางส่วนมีความเกี่ยวข้องกับการเมืองและตำราพิชัยสงคราม ลักษณะคำประพันธ์ ลักษณะคำประพันธ์ ความเรียบเรียงแก้วแปลจากภาษาจีนมาเป็นภาษาไทย แล้วเรียบเรียงใหม่ใช้ประโยคกะทัดรัด ไม่มีศัพท์ยาก ภาษาไม่ซับซ้อน การพรรณนาเด่นชัด มีอุปมาอุปไมยที่ลึกซึ้งคมคาย
ประวัติผู้แต่ง ต้นฉบับเรื่องสามก๊กนี้มีชื่อว่า ล่อกวนตง หรือ หลอกว้าจง นักประพันธ์ชาวจีนผู้มีฝีมือทางทางการแต่งนิทานและบทละครร้อง โดยโดยล่อกวนให้นำเนื้อหาของต้นซิ่ว ผู้เขียนจดหมายเหตุสามก๊ก มาแต่งใหม่เรียกว่าสามก๊กจี่ทงซกเอี้ยงหมี ต่อมาต่อมาเจ้าพระยาพระคลัง ได้นำสามก๊กมาแปลเป็นฉบับภาษาไทยและได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรให้เป็นยอดวรรณคดีประเภทนิทาน
ประวัติผู้แปล เจ้าพระยาพระคลัง หน เป็นบุตรเจ้าพระยาบดินท สุรินทร์ชัย บุญมี กับท่านผู้หญิงเจริญ นับเป็นกวีคนสำคัญในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เพราะมีผลงานทางร้อยแก้วและร้อยกรองที่เพื่อนเพื่อนหลายคนอาจเคยได้ยินมาเช่น ร่ายยาวมหาเวสสันดรชาดก กัณฑ์กุมารและกัณฑ์มัทรี ราชาธิราช อิเหนาคำฉันท์ กากีคำกลอน
เนื้อเรื่องย่อ โจโฉตีเมืองเสียวพ่ายและเมืองซีจิ๋วเป็นหัวเมืองของจ๊กก๊กได้แล้ว และกำจัดเล่าปี่โดยเข้ายึดเมืองซีจิ๋วของเล่าปี่ได้ เล่าปี่ต้องลี้ภัยไปหาอ้วนเสี้ยวที่เมืองซีจิ๋ว อ้วนเสี้ยวให้ความช่วยเหลือกับเล่าปี่
ต่อมาโจโฉตีเมืองแหฝือของกวนอู โดยล่อให้กวนอูออกนอกเมืองแล้วล้อมจับตัวกวนอู โจโฉอยากได้กวนอูไว้เป็นทหารด้วยชื่นชมในฝีมือโจโฉ จึงให้เตียวเลี้ยวซึ่งกวนโอเคยช่วยชีวิตไว้ เป็นผู้เข้าเกลี้ยกล่อมกวนอูยอมจำนนแต่ขอสัญญาสามข้อ ขอเป็นข้ารับใช้พระเจ้าเหี้ยนเต้ ขออยู่ดูแลพี่สะใภ้ทั้งสองคน และขอเบี้ยหวัดของเล่าปี่ให้พี่สะใภ้ทั้งสอง หากทราบว่าเล่าปี่อยู่ที่ใดตนจะไปหา แม้จะไม่ให้ร่ำลาโจโฉก่อนก็ตาม
โจโฉพากวนอูไปถวายตัวเป็นทหารพระเจ้าเหี้ยนเต้ และเลี้ยงดูกวนอูกับพี่สะใภ้ทั้งสองคนอย่างสุขสบาย รวมทั้งให้ทรัพย์สินหรือสิ่งของมีค่าแก่กวนอู แต่เมื่อโจโฉมอบผ้าเซ็กเธาให้แก่กวนอู กวนอูกลับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งกวนอูบอกความในใจว่า ม้าเซ็กเธาเป็นม้าที่มีกำลังแรงสามารถเดินทางได้ไกล หากรู้ว่าเราหากรู้ว่าเราไปที่ใดสามารถไปหาได้โดยเร็ว โจโฉได้ฟังดังนั้นก็คิดน้อยใจ
เตียวเลี้ยวรับอาสาสอนความคิดกวนอู และได้รู้ว่ากวนอูยังคงซื่อสัตย์ต่อเล่าปี่ กวนอูเป็นคนเป็นคนกตัญญูจะคงจะไม่ไปจากโจโฉจนกว่าจะได้ตอบแทนบุญคุณ
ในสัญญาข้อสุดท้ายแสดงให้เห็นว่ากวนอูนั้นเป็นคนกตัญญูมาก หากโจโฉเลี้ยงดูอย่างดีก็อาจผูกใจกวนอูได้ โจโฉจึงยอมรับเงื่อนไขของกวนอู ตัวเราเกิดมาเป็นตัวเราเกิดมาเป็นชายรักษาสัตย์มิให้เสียวาจาถึงถึงมาดเล่าว่าเล่าปี่จะถึงแก่คว ตาย เราก็อาจจะตายไปตามความที่สาบานไว้ กวนอูกล่าวว่าด้วยเล่าปี่เคยมีบุญคุณก่อน และได้สาบานเป็นพี่น้องกัน
วิเคราะห์คุณค่าด้านเนื้อหา รูปแบบ เป็นยอดวรรณคดีความเรียงประเภทนิทาน วรรณคดีร้อยแก้วแปลจากภาษาจีนมาเป็นภาษาไทยเรียบเรียงใหม่ด้วยถ้อยคำที่สละสลวย มีสำนวนโวหารเปรียบเทียบลึกซึ้งคมคายมีคติธรรม
องค์ประกอบของเรื่อง โจโฉตั้งตัวเป็นอุปราชในสมัยพระเจ้าเหี้ยนเต้ โจโฉก็ยกทัพไปตีเมืองแห่ฝูของกวนอู เมื่อโจโฉกับกวนอูได้เกลี้ยกล่อมกวนอูให้มาอยู่ด้วย แต่กวนอูก็ไม่ได้มีน้ำใจต่อโจโฉ ยังคงซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเล่าปี่ ความซื่อสัตย์กตัญญูและการใช้กลอุบายเจรจาโน้มน้าว เป็นสิ่งสำคัญของเรื่องนี้
การเรียงลำดับเหตุการณ์ต่าง ๆ แต่ละขั้นตอนในเรื่อง สอดคล้องสัมพันธ์กันแสดงให้เห็นถึงแนวคิดที่กวีต้องการสื่อออกมาได้อย่างชัดเจน ในเรื่องความซื่อสัตย์ของกวนอูโจโฉมีทหารเอกให้คำปรึกษาและวางกลอุบายในการศึกจนสามารถเอาชนะเล่าปี่และเกลี้ยกล่อมให้กวนอูเข้ามาอยู่ฝ่ายตน ในที่สุดโจโฉก็ไม่สามารถชนะใจกวนอูผู้มีความซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อเล่าปี่ได้
องค์ประกอบของเรื่องตัวละคร กวนอู เป็นพี่น้องร่วมสาบานกับเล่าปี่และเตียวหุย มีง่ามยาวสิบเอ็ดศอก หนักแปดสิบสองชั่ง เป็นอาวุธประจำกาย เป็นบุรุษผู้มีหนวดงามและรูปงาม เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์และกตัญญูต่อผู้มีพระคุณทุกคน เป็นผู้มีความชำนาญในการรบ เป็นผู้ที่มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว
โจโฉเป็นผู้มีสติปัญญาเชี่ยวฉลาด เฉลียวฉลาดและมีความเป็นผู้นำ ขณะเดียวกันก็เป็นผู้ที่มีเล่ห์เหลี่ยมกลอุบาย เป็นผู้ที่ชำนาญในการวางกลอุบายศึก เป็นผู้มีวาจาสัตย์เมื่อโจโฉรับปากเรื่องใดแล้วก็มิได้คืนคำดังที่โจโฉรับคำสัญญาสามข้อ
เล่าปี่ชำนาญในการใช้กระบี่ เหน็บกระบี่คู่ติดตัวเสมอ สาบานเป็นพี่น้องกับกวนอูและเตียวหุย พยายามสร้างตัวขึ้นจนกระทั่งได้ครองแคว้นจกก๊ก หรือเสฉวน เมื่อโจผีล้มราชราชวงศ์ฮั่น ตั้งตัวเป็นกษัตริย์ เล่าปี่ก็ตั้งตัวเป็นกษัตริย์ราชวงศ์ฮั่นสืบต่อไป ต่อมาได้ยกทัพไปปราบง่อง่อก๊ก แก้แค้นแทนกวนอูแต่พ่ายแพ้ยับเยิน ประชวรสิ้นพระชนม์ที่เมืองเปกเต้เสียหรือไป๋ตี้เฉิง มณฑลเสฉวน พระศพฝังไว้ที่เมืองฮุ่ยหลิง ภายหลังได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าเล่หวงตี้หรือจักรพรรดิ
เตียวเลี้ยว เป็นนักรบผู้มีฝีมือยอดเยี่ยม ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ชำนาญในพิชัยสงครามชื่อซื่อตรง เป็นทหารของลิโป้ก่อน เมื่อลิโป้ถูกใจโจโฉประหารชีวิตแล้ว โจโฉเกลี้ยกล่อมเตียวเลี้ยวไว้เป็นพวก เตียวเลี้ยวก็ตกลง จึงได้รับยศทหารเป็นจงหลังเจี้ยง นายทหารรอครักษ์ ทำการรบมีชื่อเสียงโด่งดังโดยรวดเร็ว เตียวเลี้ยววางแผนยุทธศาสตร์อย่างแนบเนียน นำทหารแปดร้อยโจมตีซุนกวนแตะ
คุณค่าทางวรรณศิลป์ การสรรคำ การเลือกใช้คำที่ถูกต้องตามความหมายที่ต้องการ กวนอูได้ฟังดังนั้นก็โกรธ จึงว่าแก่เตียวเลี้ยวว่า เดิมเราถามตัวว่าจะเกลี้ยกล่อมหรือหรือตัวว่าหาหามิได้ แลตัวมาว่ากล่าวดังนี้ จะหาจะหาไม่เกลี้ยกล่อมนั้นนั้นตัวจะประสงค์สิ่งใดเล่า แล้วว่าเราอยู่ในที่นี้ก็เป็นที่คับขันอยู่ ซึ่งเราจะเข้าด้วยผู้ใดนอกจากเล่าปี่นั้นอย่าอย่าสงสัยเลย
การใช้คำที่เหมาะสมแก่เนื้อหาเรื่องและฐานะของบุคคลในเรื่อง ครั้นเวลาเช้ากวนอูเข้าไปเฝ้าพระเจ้าเหี้ยนเต้ ทอดพระเนตรเห็นกวนอูใส่ถุงหนวดดัง ดังนั้นจึงตรัสถามว่า ถุงใส่ถุงใส่ถุงใส่สิ่งใดแขวนอยู่ที่คอนั่น กวนอูจึงทูลว่า จึงทูลว่า ถุงนี้มหาอุปราชให้ข้าพเจ้าสำหรับใส่หมวกไว้ แล้วกวนอูก็ถอดถวายให้ทอดพระเนตร พระเจ้าเหี้ยนเต้เห็นหนวดกวนอูยาวถึงอกเส้น ละเอียดงามเสมอกัน แล้วตรัสสรรเสริญว่ากวนอูนี่หนวดงาม จึงพระราชทานชื่อว่า ยีเยียงก๋ง แปลภาษาไทยว่า เจ้าหนวดงาม แล้วก็เสด็จขึ้น
การใช้โวหาร อุปมาโวหาร เล่าปี่นั้นเป็นผู้มีสติปัญญา ถ้าเราไว้ช้าก็จะมีกำลังมาก อุปมาเหมือนลูกนกอันขนปีกยังไม่ขึ้นพร้อม แม้เราจะนิ่งไให้อยู่ในรังฉะนี้ ถ้าขนขึ้นพร้อมแล้วก็จะบินไปทางไกลได้ ซึ่งจะจับตัวนั้นเห็นเห็นจะได้ความขัดสน
การใช้สำนวนโวหาร กวนอูจึงว่าเสื้อเก่านี้ของเล่าปี่ให้ บัดนี้เล่าปี่จะได้อยู่ที่ใดมิได้แจ้ง ข้าพเจ้าจึงเอาเสื้อผืนนี้ใส่ชั้นนอก หวังจะดูต่างหน้าเล่าปี่ ครั้นจะเอาเสื้อใหม่นั้นใส่ชั้นนอก คนทั้งปวงจะครหานินทาว่าได้ใหม่แล้วลืมเก่า
ด้านสังคมและวัฒนธรรม สะท้อนแนวคิดเกี่ยวกับการทำสงครามของคนจีน การทำสงครามนั้นมิใช่ใช้กำลังทหารเพียงอย่างเดียว การทำสงครามยังคงต้องอาศัยสติปัญญาและเล่ห์เหลี่ยมกลอุบายเป็นสำคัญจึงสามารถเอาชนะชนะศัตรูได้ ดังเช่นตอนที่เทียหยก
วาง
วางกลอุบายล่อลวงให้กวนอูออกเมืองแห้ฝือ เพื่อให้ทหารโจโฉเข้ายึดเมืองแห้ฝือและก็ทำสำเร็จ
บุคลิกที่ดีของผู้นำ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จนอกจากการจะต้องมีสติปัญญาเชี่ยวฉลาดเชี่ยวชาญ ในการรบแล้วแล้วควรมีความพยายามและความอดทนในการทำงานที่มุ่งหวัง ดั่งเช่นตอนที่โจโฉใช้ความเพียรพยายามอดทนและใช้จิตวิทยาเป็นอย่างมาก ในการผูกมัดใจกวนอูให้เกิดความจงรักภักดีต่อตน
สะท้อนเรื่องความเชื่อของคนในสังคม ความเชื่อในโชคลาง ฝ่ายโจโฉยกทัพ ฝ่ายโจโฉยกกองทัพมาใกล้จะเข้าเมืองเสียวพ่าย พอเกิดลมพายุใหญ่พัดหนัก ธงชัยธงชัยซึ่งปักมาเป็นเกวียนนั้นหักฮกลง โจโฉเห็นวิปริตดังนั้นก็ก็ให้หยุดทหารตั้งค่ายมั่นไว้ แล้วถามที่ปรึกษาว่า ซึ่งลมพายุพัดมาถูกธงชัยเราหักลงครั้งนี้ จะเห็นดีแลร้ายประการใด ซุนฮกจึงซุนฮกจึงว่าซึ่งเกิดพายุใหญ่พัดธงชัยหักฮกลงมา นั้นเป็นลมตะวันออก เวลาค่ำวันนี้ดีร้ายเล่าปี่จะยกออกมาปล้นค่ายเราเป็นมั่นคง พอพอมองกายเข้ามาว่าแก่โจโฉว่า ลมตะวันลมตะวันออกพัดมาถูกธงชัยหักนั้น ข้าพเจ้าเห็นว่ากลางกลางคืนวันนี้จะมีผู้มาปล้นค่าย
ความเชื่อใน ความฝัน นางกำฮูหยินจึงตอบว่า คืนนี้พี่ฝันเห็นเล่าปี่ตกหลุมลง ครั้นตื่นขึ้นมาก็ตกใจจึงแก้ฝันนางบิฮูหยินเห็นพร้อมกันว่าเล่าปี่ตายแล้วพี่จึงร้องไห้รัก กวนอูได้ฟังดังนั้น วิเคราะห์ดูเห็นฝันผิดประหลาด สำคัญว่าเล่าปี่เป็นอันตรายก็ร้องไห้ด้วย
ความเชื่อเรื่องบุญกรรมที่ตนกระทำไว้ แล้วว่าบัดนี้ข้าพเจ้าเข้ามาปรึกษาด้วย ทั้งพี่ทั้งสองจะเห็นประการใด นางกำฮูหยิน จึงว่าเวลาคืนนี้โจโฉเข้าในเมืองได้ พี่นี้เกรงอยู่ว่าจะเป็นอันตรายต่างๆ เป็นเดชะบุญของเรา
การจัดเลี้ยง อ้วนถำได้ฟังดังนั้นก็มีความสงสารเป็นอันมาก ก็ให้แต่งโต๊ะเลี้ยงแล้วจัดแจงที่อยู่ให้เล่าปี่อาศัย จึงแต่งหนังสือบอกไปถึงบิดาคำบิดาตามคำเล่าปี่ให้ม้าใช้ถือไปก่อน การให้ของกำนัล ครั้นอยู่มาวันหนึ่งโจโฉเชิญกวนอูมากินโต๊ะ เห็นกวนอูห่มเสื้อขาด โจโฉจึงเอาเสื้ออย่างดีให้กวนอู กวนอูรับเอาเสื้อแล้ว จึงเอาเสื้อใหม่นั้นใส่ชั้นใน เอาเสื้อเก่านั้นใส่ชั้นนอก
ความรู้จากเรื่องหนึ่ง การตัดสินใจที่ยึดมั่นในคุณธรรม กวนอูเลือกตอบแทนน้ำใจโจโฉน้ำใจโจโฉด้วยการทำหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ แต่ยังคงจงรักภักดีต่อเล่าปี่ แสดงถึงการรักษาคุณธรรมในสถานการณ์ที่ซับซ้อน สอง ความสำคัญของคำสัตย์ของคำสัตย์ปฏิญาณ กวนอูแสดงให้เห็นว่าการรักษาคำพูดและสัจจะเป็นสิ่งสำคัญ แม้ต้องเผชิญกับแรงกดดันหรือสิ่งล่อลวง สาม การบริหารคนและความสัมพันธ์ในเชิงการเมือง โจโฉใช้ความเมตตาและทรัพย์สินเพื่อดึงตัวกวนอู ซึ่งสะท้อนถึงกลยุทธ์ในการบริหารคนและสร้างพันธมิตรในยุคสงคราม
ข้อคิดนำชีวิต หนึ่ง การมีความซื่อตรงและรักษาสัตย์เป็นคุณสมบัติของนักรบที่จะนำมาซึ่งเกียรติยศชื่อเสียง สอง การใช้ความสัมพันธ์กับทหารหรือผู้ร่วมงาน ถือเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของแม่ทัพและหัวหน้า สาม การเสียสละของคนชั้นหัวหน้า ย่อมเป็นแนวทางให้ผู้น้อยได้เห็นน้ำใจมีกำลังที่จะเสียสละมากยิ่งขึ้น
สอบนะคะ หนึ่ง กวนอูแสดงถึงคุณธรรมใดในตอนที่เขารับราชการกับโจโฉ กอไก่ ความกล้าหาญและยุติธรรม ขอไข่ ความความฉลาดและไหวพริบ คอควาย ความซื่อสัตย์และจงรักภักดี งองู ความอดทนและเมตตา เฉลยนะคะ ตอบคอควาย ความซื่อสัตย์และจงรักภักดี แม้จะรับราชการกับโจโฉ กวนอูก็ยังคงยึดมั่นในคำสัตย์และ ความสัตย์ต่อเล่าปี่ และไม่เปลี่ยนใจไปไปเข้าไปเข้ากับฝ่ายโจโฉ
สอง สามก๊กหมายถึงก๊กของใครบ้าง ตอบ ก กอไก่ กิ๊กของสุมาอี้ ก๊กของเล่าปี่ ก๊กของโจโฉ ขอไข่ ก๊กของซุนกวย ก๊กของเล่าปี่ ก๊กของโจโฉ คอควาย ก๊กของเล่าปี่ ก๊กของเกียวฮุ ก๊กของโจโฉ งองู ก๊กของอ้วนเสี้ยว ก๊กของหง ขงเบ้ง ก๊กของโจโฉ ตอบขอไข่นะคะ ก๊กของซุนกวย ก๊กของเล่าปี่ ก๊กของโจโฉ
ข้อสามนะคะ กวนอูเป็นเจ้าเมืองปกครองเมืองใดกอไก่เมืองเมืองชีจิ๋ว ขอไข่เมืองกิจิ๋ว คอควายเมืองฮูโต งองูเมืองแห่ฝือ ตอบงองูนะคะ กวนอูเป็นกวนอูเป็นเจ้าเมืองปกครองเมืองแห่แห่ฝือ ก่อนที่โจโฉจะไปตีเมือง
ข้อสี่ การตัดสินการตัดสินใจของกวนอูที่จะยอมรับน้ำใจของโจโฉ แต่ยังคงภักดีต่อเล่าปี่ สะท้อนถึงการจัดลำดับความสำคัญของคุณธรรมในลักษณะใด กอไก่ การรักษาสัจจะสำคัญกว่าชีวิต ขอไข่ การตอบแทนน้ำใจมีความสำคัญกว่าความภักดี คอควาย ความภักดีต่อครอบครัวสำคัญกว่าการแสวงหาความมั่นคง งองู การรักษาศักดิ์ศรีสำคัญกว่าความปลอดภัย เฉลยกอไก่นะคะ การรักษาสัจจะสำคัญกว่าชีวิต กวนอูเลือกที่จะรักษาคำมั่นสัญญาต่อเล่าปี่ แม้จะต้องเผชิญกับความลำบากหรือความตาย แสดงให้เห็นว่าการรักษาสัจจะและคุณธรรมสำคัญที่สุด
ข้อห้านะคะ ใครเป็นผู้ ใครเป็นผู้เกลี้ยกล่อมกวนอูให้ไปอยู่กับโจโฉ กอไก่สุมาอี้ ขอไข่อ้วนเสี้ยว คอควาย ตังสิน งองู เตียวเลี้ยว เฉลยนะคะ งองู เตียวเลี้ยว เพราะเตียวเลี้ยวเป็นผู้เกลี้ยกล่อมให้กวนอูไปอยู่กับโจโฉจนได้
ข้อหก ข้อใดไม่ได้อยู่ในข้อตกลงที่กวนอูยื่นเป็นเงื่อนไขแก่โจโฉ กอไก่ จะไม่ขอเป็นข้าของโจโฉแต่ขออยู่ในฐานะข้าพเจ้าเหี้ยนเต้ ขอไข่ ขอให้โจโฉไว้ชีวิตเล่าปี่ เตี้ยวหุยหากเกิดรบกันภายนอกโดยบังเอิญ คอควาย ขอนำเงินประจำตำแหน่งของเล่าปี่มาเลี้ยงดูภรรยาทั้งสองของเล่าปี่ งองู หากทราบข่าวว่าเล่าปี่อยู่ที่ใด แม้จะไม่ได้ลาหรือโจโฉไม่อนุญาตตนก็จะไปหาเล่าปี่ทันที เฉลยขอไข่ ข้อสัญญาสามข้อที่กวนอูยื่นแก่โจโฉคือ หนึ่ง จะไม่ขอเป็นข้าของโจโฉแต่จะขออยู่ในฐานะข้าพเจ้าเหี้ยนเต้ สอง ขอนำเงินประจำตำแหน่งของเล่าปี่มาเลี้ยงดูภรรยาทั้งสองของเล่าปี่ สาม หากทราบข่าวว่าเล่าปี่อยู่ที่ใดแม้จะไม่ได้ลาหรือโจโฉไม่อนุญาตตนก็จะไปหาเล่าปี่ทันที
ข้อเจ็ดนะคะสามก๊กสามก๊กตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉเป็นตอนตอนที่มุ่งเน้นข้อคิดในด้านใดกอไก่คุณธรรมจริยธรรมของตัวละครขอไข่ความงามของวรรณศิลป์คอควายสภาพสังคมและวัฒนธรรมงองูแนวคิดการทำสงครามเฉลยเฉลยกอไก่ค่ะสามก๊กตอนกวนอูไปรับราชการกับโจโฉเป็นตอนที่มุ่งเน้นแนวคิดในด้านคุณธรรมและจริยธรรมของตัวละครเป็นส่วนมาก
ข้อแปด
เอาเลย
ข้อแปด ข้อใดสะท้อนคุณธรรมความกตัญญูของกวนอูเด่นชัดที่สุด กอไก่ ทุกวันนี้มหาอุปราชซุบเลี้ยงเราจึงได้มีความสุข คุณนั้นก็มีเป็นอันมาก แต่จะได้วายถึงเล่าปี่นั้นหามิได้ ขอไข่ แม้ข้าพเจ้ารู้ว่าเล่าเล่าปี่อยู่ที่ใด ถึงแม้ทางการถึงแม้ว่าทางกันดารจะต้องข้ามมหาสมุทรแลลุยเพลิงก็ดี ข้าพเจ้าจะไปหาเล่าปี่ให้ได้แม้ข้าพเจ้า แม้ข้าพเจ้ายังมิทันรามหาอุปราชก็ดีขอขอท่านให้อภัย คอควาย กวนอูเห็นแสงเพลิงในเมืองสว่างขึ้นก็ตกใจคิดถึงครอบครัวเล่าปี่ จึงคุมทหารลงถึงเชิงเขา งองู ตัวเราเกิดมาเป็นชายรักษาสัตย์มิได้เสียวาจา ถึง ถึงมาตรว่าเล่าปี่จะถึงแก่ความตาย เราก็จะตายความเราก็จะตายตามความที่ได้สาบานไว้ เฉลย ขอไข่ แม้ข้าพเจ้ารู้ว่าเล่าปี่อยู่ที่ใด ถึงแม้ว่ากันดารจะต้องข้ามมหาสมุทรแลแลลุยเพลิงก็ดี ข้าพเจ้าจะไปหาเล่าปี่ให้ได้แม้ข้าพเจ้ายังมิทันรามหาอุปราชก็ดีขอให้ท่านให้อภัย
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ